We love school. We love school. พวกเรารักโรงเรียน พวกเรารักโรงเรียน Thank you for your attention.
โรงเรียนบ้านหว้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต หนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งาน จำนวนหมู่บ้านในเขตบริการได้แก่ บ้านหว้านหมู่ที่ ห้า และบ้านหนองสองแมว หมู่ที่ ห้า ขนาดของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา เป็นประชาธิปไตย สีประจำโรงเรียนได้แก่ เขียว ขาว ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ กาญจนาภรณ์ คำแพงราช และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น แปด คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ครูผู้ช่วย สอง คน พนักงานราชการ สอง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการ หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สามสิบห้า คน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขอนามัยที่แข็งแรง มีอุปนิสัยที่ดี ยิ้มง่าย ไหว้สวย ได้ออกกำลังกาย และเล่นกีฬาตามความสามารถของตัวเอง สร้างจินตนาการ มีรอยยิ้มสดใสเข้ากับคนรอบข้างได้ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดจินตนาการทั้งด้านสติปัญญาและการสื่อสาร มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจไว้อย่างชัดเจน ส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งทางด้านการแสดงออก คุณธรรม และให้เด็กเข้าใจสังคม ส่งเสริมให้ความรู้ทั้งรายกลุ่มและรายบุคคล คุณครูมีการส่งเสริมและพัฒนาทางด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคำนวณ โดยใช้กิจกรรม พูดหน้าเสาธง กิจกรรมคณิตคิดเร็ว วาดภาพ คัดลายมือ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ โดยจัดกิจกรรมที่เน้นลงมือปฏิบัติจริง เช่น ปลูกผัก และการทดลองทางวิทยาศาสตร์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนได้ปลูกฝังคุณลักษณะ แปด ประการ และค่านิยมที่ดี สิบสอง ประการ โดยจัดกิจกรรมหลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางศาสนา ทางโรงเรียนส่งเสริมการยอมรับและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เช่น มีการประชุมผู้ปกครองและกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา กระบวนการบริหารและการจัดการ มีการนัดประชุมเพื่อประเมินและวิเคราะห์สภาพปัญหาภายในโรงเรียน และวางแผนพัฒนาโรงเรียน นอกจากนี้ยังทำแผนการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนร่วมกันได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมประชุมปฏิบัติการ กระบวนการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม คือกิจกรรมสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกวัน และมีพระครูมาสอนทุกวันศุกร์
Ready? Yes! Are you ready? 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 Yes, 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 yes. Okay, great.